สบายดีพี่น้องพบกับสองบ่าวน้อยเขยหล่าคือเก่าเช่นเคย พี่น้องก็มาชมขอให้พี่น้องจงมีแต่ความสุขความเจริญเด้อพี่น้อง ฮะ พี่น้องเอ้ย
สบายดีพี่น้องมาเด้อมากินข้าวเช้า
ได้มื้อนี้ได้แมงขนูนหรือว่าแมงจีนูนพี่น้องเมื่อคืนนี่ไปไต่มาพี่น้อง ได้บ่หลายปานใดส่ำนี้ล่ะพี่น้องจานหนึ่ง มื้อแลงสิไปหาเอาใหม่ บ่ได้ไปการไต่ให้พี่น้องเบิ่ง บ่ได้ซื้อเด้พี่น้องเด้หาไต่เอานำข้างไร่ข้างนานี่ล่ะนี่
ดีพวกตามันปรุง
มาพี่น้องมา แซ่บๆนี่ โอ้ ปีละเทื่อเด้ผมก็ได้กินพี่น้องเอ้ย ติบข้าวอยู่ลุ่มนี่เด้อพี่น้องเอ้ย มาเด้อทางต่างประเทศเด้อพี่น้องเด้อ
ผักก็งามๆเนาะ
เงินเฮานี้คือยาพี่เจ้าว่าที่แหละ
อืม
ฝากแม่จีนูนไปให้พี่น้องอยู่ทางต่างประเทศบ่
มึงบ้ายังอยู่
<laughs> มันได้บ่หลายพี่น้องเอ้ย <laughs> มาเด้อมาเด้อมาเด้อแจ่วผักบัว
กิน
ปีละเทื่อจังได้กินพี่น้องเอ้ย แมงจีนูนนี่
ผักมันบ่งกัน
ตัวใหญ่ก็มีเลยพี่น้อง
อืม เห็นปะ
ปนกับตัวน้อยแน่พี่น้อง
เอาปีกออกก่อน
ตาลายแปลว่าบ่เห็นฮอดแมงจีนูนพี่น้องเอ้ย <laughs> หมุนปลา
กรอบคักเนาะ
จำนี่มันจัก20 บาท
อืม มันร้ายเป็นไง มันร้ายนะสาบะ ไม่ยัง มันอยู่รอยแมง ไม่รู้ ไม่อยากบ่
ไม่กินไม่ได้แม่
หืม
ทำอย่างนี้
มันเอาไม่
จะแนะนำกินบ่ได้
หืม บ่อยากก็บ่กินหรอก
นี่ตัวเย็นมา
เราใส่กับขนมนี่
น้องป้าจะทำ
ไม่เหี่ยปุ๊บ
ขนมป้าจะทำ อืม
นี่มันเงียกระยามัน
อืม น้ำใกล้ๆบ่ ไก่น้อยฮะ อืม มันจะบอกแม่เห็นแต่ดำๆไปจ้ะ <laughs>
มันอยากแจ้งเนาะ มันย้อนแสงเหมือนกันเนาะ เห็นบ่พี่น้อง ดำๆ <laughs> แม่งจีนูนเนี่ยพี่น้อง
แบบไม่ได้ใช้นมใส่
หืม
ก็ไม่ได้ใช้นม
อืม
เนี่ยจะเนี่ยมาแล้ว มันจะแซ่บ ขอบใจจ้า
กินกินเบิดขนมตอนนี้ ไม่ได้ยินเขา
ไก่คือดื้อว่ะ
อยู่นำคน ฮ้อนแต่เช้าเนาะ ลาบปลาลาบปลาขั่วสุก <laughs> มันจะจำเนาะมันแบบ
แม่นบ้านเฮาแหละพี่น้องเอ้ย อาหารพื้นบ้าน หากินไปนำป่านำดงนี่แหละพี่น้องเอ้ย
โอ้ นี่แหละ
แซ่บเลย ว่าแล้วก็
เป็นโรคใช่ไหม
พวกตัวใหญ่ๆเนาะ <laughs> ตัวใหญ่
สำหรับคลิปนี้มันขอจบลงเพียงเท่านี้เด้อพี่น้องเข้ามารับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องบ่าวน้อยเขยหล่าเด้อพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสำบายดีพี่น้อง
สบายดี